เพราะว่าเราจะได้ดูในส่วนของตัว ที เอฟ เอ็กซ์ เนาะคุณภมรสุวรรณสาครกุลผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบล.กรุงไทย เอ็กซ์ปริงค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ๊วย
อ่าสวัสดีครับคุณนายแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ๊วย เป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีฝุ่นเยอะ รักษาสุขภาพนะคะ
อ่าครับฝุ่นก็ยังเยอะอยู่นะก็
ใช
อ่าช่วง่นี้ลมมาน้อยครับ
ค่ะ
เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ
วัน ใช่เลยได้เลยค่ะโอ้โหตอนนี้วันนี้ไอเริ่มเจ็บคอละ <laughs> เริ่มคิดอยู่ว่า
ครับ
วันนี้เริ่มเจ็บคอกำลังกำลังระมัดระวังอยู่นะคะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ที เอฟ เอ็กซ์ เลยแล้วกันโนพี่บวยโนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรียกว่าช่วงที่ผ่านมา สองสามวันที่ผ่านมาดีกว่า ตัว ที เอฟ เอ็กซ์ ค่อนข้างที่จะสวิงแบบหัวหมุนติ้วเลย นะคะ
อ่าใช่ครับ
หูหัวหมุนติ้วสุดๆ กระโดดเปิดแกบขนาดนี้โหดจัดๆเลยนะคะ พี่บ๊วยมีมุมมองยังไงกับ ที เอฟ เอ็กซ์ ตอนนี้บ้างคะ
ครับสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Future นะเราไม่ได้เห็นการแกว่งตัว ภายในวันเนี่ย สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมานานแล้วเหมือนกันนะครับเมื่อวานเนี่ย high low ในวันเนี่ยถือว่ากว้างมากนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เขาก็สามารถกลับมาปิด high นะแถวแถว อ่า แถวโซนแปดห้าศูนย์ได้อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเมื่อวานเนี้ยนะครับต่างชาติเนี่ยซื้อคืนไปเยอะนะครับจากที่
อืม
short ไว้ ในเดือน ในเดือนที่ผ่านมานะครับในช่วงเดือนมกราเนี่ย short ไว้ อยู่ราวๆ หกหมื่น เนี่ยนะครับก็ซื้อคืนไปประมาณ สี่หมื่นสามพัน กว่าสัญญานะครับตรงนี้ก็ทำให้ ยังมีความ นะครับยังมีความไม่แน่นอนอยู่ว่าเขาจะซื้อคืนต่อเนื่องไหมหรือว่าจะกลับมา
ค่ะ
short ใหม่นะเพียงแต่ว่า ในส่วนของราคาเมื่อวานตอนเปิดตลาดเนี่ยมันมี ความ panic sell แบบผิดปกตินะทำให้เขาอาจจะต้อง ทำการ short covering คือทำการซื้อคืนเพื่อ เพื่อที่จะทำกำไรเพราะว่าราคามันลงมาถึงเป้าเขานะครับแต่ถ้าเขา
อืม
กลับมา short ต่อเนี่ยภาพวันพรุ่งนี้ก็อาจจะ เซลงมาได้อีกเหมือนกันนะครับสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ แต่ว่าถ้าเขายังกลับมาซื้อคืนนะภาพมันก็จะดูผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็น่าจะ
ค่ะ
sideway ออกด้านข้างนะครับแต่ว่าถ้าอิงในเชิงเทคนิคเนี่ยตัวของ
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ เองเนี่ยก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงแบบเต็มตัวเหมือนกันนะครับคือวันนี้เด้งขึ้นไปชนเส้นห้าวันแถวแปดห้าแปดไม่ผ่านเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสลงต่อนะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เส้น อี เอ็ม เอ ทั้งห้าเส้นเนี่ยนะครับระยะสั้นกลางยาวเนี่ยมันก็พยายามที่จะ cross ตัวลงมา ทำรูปแบบ dead cross ซึ่งเนี่ยมันก็เป็นการบ่งชี้ว่าขาลงรอบเนี่ยมันจะกินเวลายาวนานกว่าเดิมไหมถ้ามันกลับมาเรียงตัว เป็นรูปแบบ dead cross แบบสมบูรณ์แบบนะครับก็คือเส้นร้อยเส้นร้อยวันอยู่ข้างบนแล้วก็เรียงจากเส้นมากมาหาน้อยนะครับตรงนี้คงต้อง
ค่ะ
คงต้องติดตามดูนะครับ ในเชิงกลยุทธ์ระยะสั้นเนี่ย
อืม
จริงๆเนี่ยมันยังมีความไม่แน่นอนนะ แล้ววันนี้ก็แกว่ง
อืม
ถือว่าแกว่งแคบลงนะครับ เหลือ อ่า ไฮโลเนี่ยอยู่ประมาณ สิบ จุดนะครับ ซึ่งภาพยังไม่ชัดเนี่ยผมอยากให้ wait and see ก่อนนะครับรอดูยอดต่างชาติวันนี้
ค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยถ้ายืนนะครับแถว แปดห้าศูนย์ ได้เนี่ยอาจจะมี rebound ต่อนะ แต่ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเห็นการถอยลงมานะครับ
ค่ะ
ทีนี้ trigger ที่จะ short ตามเนี่ยตรงไหนดีนะครับ ก็ดูตรง low ของของวันนี้แหละนะครับ ถ้าเราดูตัว เอส ห้าสิบ นะครับ ซี ที เอส สองห้า เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวสัญญาเดือนอ่าสิ้นสุดเดือนมีนานะ low วันนี้จะอยู่แถวๆบริเวณ แปดสี่สาม อ่าก็ให้ไว้ แปดสี่สาม เป็น trigger ในการเข้า short พรุ่งนี้นะครับ ถ้าหลุด low วันนี้ก็เปิด short ตามนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสนะที่จะลงมาแถวบริเวณ แปดร้อยสิบแปด จุด ซึ่งเป็น low เดิม
โอ้
นะครับ
อืมก็คือถ้าหลุดแปดสี่สามสามารถ
ครับ
short แล้วก็ไปดูเป้าที่แปดหนึ่งแปดแถวๆนั้นเลยถูกไหมคะ
อ่าใช่ครับครับ
อืมโอเค
ครับแต่ถ้ายืนได้นะ trigger ในการเข้า long นะครับ ก็คือถ้า break high ของวันนี้แถวโซนบริเวณให้กลมๆมา
ค่ะ
แปดห้าสี่ นะครับ ก็จะเป็นจังหวะ trading long ระยะสั้น อาจจะไปขายทำกำไรแถวเส้น สิบ วัน มันก็มีโอกาสเด้งได้เหมือนกัน เพราะว่ามันลงมาชันมากนะครับ ก็อยู่ที่แถว แปดหกสาม อันนี้ก็เป็นเป้าในการทำกำไรนะครับ
ค่ะถ้าเกิดสังเกต
แต่จริงๆผม
อืม
จริงๆผมยัง bias ฝั่ง short อยู่เหมือนกันนะ แต่ก็มันยังมีความมันยังมีความไม่แน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วรูปแบบแท่งเทียนเมื่อวานเนี่ยมันก็เป็น
ค่ะ
long white candlestick เนี่ยคือแบบมันก็ถือว่าเป็นสัญญา reversal เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวยังไงรอดูยอดต่างชาติ
อืม
แล้วก็รอดูการเคลื่อนไหวพรุ่งนี้ว่าเลือกทางไหนนะครับ จะ
ค่ะ
break high ของวันก่อนหน้าหรือจะหลุด low อ่าขอโทษครับ จะ break high ของวันนี้หรือว่าจะหลุด low ของวันนี้นะครับ
ค่ะซึ่งเราก็
ต้องรอพรุ่งนี้เฉลยแล้วเราก็เทรดตามในส่วนของ
อืม
technical ดู trigger ที่ให้นะครับ
ได้เลยนะคะก็อย่างถ้าเกิดดูส่วนต่างเนี่ยระหว่างฝั่ง
ครับ
short กับฝั่ง long เนี่ยดูท่าทางฝั่ง short จะดูได้เปรียบกว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะพี่บ๊วยเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือจริงๆเนี่ยวันนี้ตัววันนี้ตัวค่า basis ของตัว future ครับ มันถือว่าขยับเข้าใกล้ เซ็ต ห้าสิบ มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ เซ็ต ห้าสิบ
ค่ะ
อยู่ แปดห้าศูนย์ ตัว future อยู่
ค่ะ
แปดสี่หกจุดห้า นะครับมันก็อยู่ห่างกัน
อืม นิดเดียว
อยู่ประมาณ สาม จุดกว่าๆ ซึ่ง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเดือนนี้มันเป็นเดือนที่จะมีหุ้นที่จะมีกำหนดการจ่ายเงินปันผลเนี่ยหรือว่ามีหุ้นที่จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ถ้าเราดูตามหุ้นที่ขึ้นปีเมื่อปีที่แล้วนะครับ ช่วง คิว หนึ่ง เนี่ยจะมีอยู่หลายตัวเลยที่เป็นตัวใหญ่นะครับอย่างตัว
ค่ะ
Advance ตัวของ บี ที เอส หรือว่าตัวของ Global จี พี เอส ซี เนี่ยตัว InTouch นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก
ค่ะ
อ่าจะเป็นพวกหุ้นในกลุ่มปตทเนี่ยหลายๆตัวก็จ่ายในช่วงไตรมาสนี้ซึ่งตัวของ
ค่ะ
future เนี่ยมันควรจะลงไปเทรดต่ำกว่า SET fifty หรือว่า price in ล่วงหน้าสัก อยู่ อ่า สักประมาณลบห้าถึงลบหกจุดก็เลยมองว่าฝั่ง short ถ้าคนที่เล่นไม่ได้สั้นมากนะผมว่ามันก็จะได้เปรียบตรงนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่า future เนี่ย มันจะลงไป price in ล่วงหน้านะครับเพราะว่าถือ future ไม่ได้เงินปันผลฉะนั้นเนี่ย future จะลงไปรอก่อน นะครับ
ค่ะ อืม
อ่าแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับ ในเรื่องของ direction เป็นสำคัญว่า เราถูก direction หรือเปล่าไปถูกทางไหมนะครับแต่ก็
ค่ะ อืม
ยังไงพรุ่งนี้ภาพคงชัดขึ้นวันนี้ มันก็แกว่งในกรอบสิบจุด นะครับแล้วก็เดี๋ยวคงรอเลือกทางนะครับ
ค่ะ แหม เรียกว่ารอเลือกทางกันนิดนึงเนาะ ช่วงนี้อาจจะ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ถูกไหมคะพี่ อืม
อ่าใช่ครับครับ
อ่า โอ
จริงวันนี้ถ้าไม่แน่ใจอ่ะรอก่อนได้นะครับเพราะเมื่อวานเนี่ยถือว่าแกว่ง
<laughs>
แรงแล้วก็
ค่ะ
แบบฝุ่นยังคลุ้งอยู่นะครับ
อืม อืม เราก็รู้สึกว่าเหมือน เหมือนพอจะเปิด short หรือเปิด long มันไม่เคลียร์ สักทางหนึ่งถูกไหมคะ อืม อาจจะต้อง
อ่าใช่ครับแล้วก็
อืม
อยากดูยอดต่างชาติด้วยว่าให้เขา เปิดหน้ามาหน่อยว่าเขาจะไปทางไหนต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าเราเห็นได้ว่าเมื่อเดือนเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย short มาเยอะแล้วก็ถูกทางด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่นะ อ่ะ เราก็รอกันดูทิศทางกันนิดนึงนะคะ ค่ะ พี่บ๊วยค่ะ ในส่วนของตัว ตัวหุ้นบ้างล่ะคะ พี่บ๊วยมีตัวไหน เอ่อ สามารถดูทาง short หรือทาง long ได้ไหมคะในช่วงนี้
ครับจริงๆเนี่ยถ้าเป็น หุ้นไทยตอนนี้นะก็ยังชอบแบงก์อยู่เพราะว่าแบงก์เนี่ยมาดีโดยเฉพาะตัว
ค่ะ
ตัวของแบงก์ใหญ่นะครับตัวที่ผมคิดว่ายังแข็งแรงนะแล้วก็น่าจะขึ้นตามตัว
ค่ะ
K-Bank ไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของ เอส ซี บี นะวันนี้ก็พยายามยก
ค่ะ
high สูงขึ้นมานะครับผมว่า
อืม
เนี่ย trading long แถวๆเนี้ยลุ้นไปขายเกินหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าก็ยังมีโอกาสไปได้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็อยู่แถวประมาณเกือบๆเจ็ดสิบเนี่ยยังยังไม่ overbought มากเกินไปแล้วโมเมนตัมมันเป็นบวกด้วยถ้ามันยืนอยู่แถวๆนี้นะครับ
ค่ะ
ครับก็เน้นฝั่ง
อืม
long ครับ
ค่ะ เน้นฝั่ง long นะสำหรับตัว
ครับ
เอส ซี บี นะ โอ้โห New High เลยนะคะ เอส ซี บี ยังพอ
อ่าใช่ครับ
ลองกันต่อได้นะคะ ตัวเดียวเลยเหรอคะพี่ฝั่ง long
ครับเอ่อมีฝั่ง short อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อยู่ในช่วงแนวโน้มขาลงนะครับตัวของ
ค่ะ
ฝั่ง short เนี่ยก็จะเป็นตัวของ พี ที ที จี ซี นะครับระยะสั้นเนี่ยเขาทำ low ใหม่นะครับ
อืม
หลุดต่ำกว่า โซนเป็นยี่สิบเอ็ดบาทไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จ่อๆจะปิดหลุดยี่สิบนี่ถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับช่วงวิกฤตโควิด
ค่ะ
ช่วงปีสองพันยี่สิบเนี่ย โลเขาอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบเนี่ยหลุดไปแล้ว
โอ
นะ
้
แล้วเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปนะ ราคาเนี้ยเราไม่ได้เห็นตั้งแต่ปีสองพันเก้า อ๋อถ้าย้อนกลับไปเนี่ยโอ้โห
โอ
ก้็ สิบกว่าปีครับ ไม่ได้เห็นราคา ยี่สิบ บาทเนี่ยนานมากแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็ยังไงถ้าทรงเป็นแบบนี้ก็มีโอกาสจะ new low ต่อเนื่อง หมายถึงว่าจะทำ low ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ อืม มีโอกาสที่จะทำ
ครับก็ยังไงเป็น trading ฝั่ง short แล้วก็จุด cut loss ต้องให้ไปด้วยนะครับ ก็คือ
ค่ะ
ถ้าหลุดต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด บาท อ่า ถ้าเกิดดีดขึ้นมาเกิน ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ แต่ยังไงเนี่ย ถ้า short ไปแล้วแล้วมันซึมลงไปเรื่อยๆนะครับ ทรงคล้ายๆปูนใหญ่อย่างเงี้ย ก็ let profit run ไปก่อนนะครับ
อืม ค่ะ อืม โอเค อ่ะ หุ้นฝั่ง long ใน เอส ซี บี นะคะ แล้วก็ในส่วนของหุ้นฝั่ง short เป็นปตท จี ซี นั่นเองนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวทองบ้างล่ะคะ ขอตบท้ายด้วยทองกันนิดนึง
ครับ ตัวทองเนี่ยถือว่าเคลื่อนไหวดีมากๆนะครับ
ค่ะ
ประเด็นในเรื่องของความไม่แน่นอนของเรื่อง เอ่อ นะครับ สงครามภาษีเนี่ยนะครับ ที่ยังมีการแบบคล้ายๆกับการ make deal อะนะครับเป็นการขึ้นขู่หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็หาดีลที่มันลงตัวด้วยกันนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้จีนจะมีการเลื่อนการเก็บภาษีแคนาดากับเม็กซิโกนะ แต่เขาไม่เลื่อนจีน อ่า จีนเนี่ยเขาก็มีมาตรการตอบโต้มาแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนเนี้ยเดี๋ยวคงต้องตามดู ซึ่งถ้าเรื่องมันยังไม่จบคุกรุ่นอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าทองเนี่ยมันก็เป็น เป็น asset หนึ่งที่คนมาพักเงิน แล้วมันก็เป็นในเรื่องของ asset ในเชิงเทคนิคด้วยที่นักลงทุนจะเหมือนกับมีการแบ่งเงินไปลงทุนในทองที่มันเป็นสัดส่วนที่สูงขึ้นนะครับ ตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเราดูนะครับ ตัวดอลลาร์เองช่วงเนี้ยอาจจะมีแนวโน้มแข็งก็จริงนะ แต่ว่าทองคำเนี่ยก็เหมือนกับไม่ค่อยกลัวดอลแข็งเท่าไหร่นะครับ ทองคำก็ยังยังสามารถประคองตัวอยู่ในระดับสูงได้ ถ้าผมมองว่าถ้าดอลลาร์ไม่ได้แข็งเร็วเกินไปจนน่ากลัวนะ ทองก็ยังพอ sideway up ต่อไปได้ แล้วถ้าอิงเทคนิคนะตอนนี้นะครับ ทองคำเนี่ยทำ new high อยู่นะครับ ก็คือเบรกตรง
ค่ะ
high เดิมของเมื่อช่วงวันที่ สามสิบ ตุลาเนี่ย สองเจ็ดเก้าศูนย์
ค่ะ
แถวๆนั้นเบรกมาแล้ว แล้วตอนนี้กำลังเดินหน้าทำ all time high นะครับ ผมว่ารอบนี้คือต้องมีนะครับ ของต้องมี
อืม
นะครับ ถ้ายังไม่มี long เนี่ย หาจังหวะย่อ long หน่อย อ่าบางคนจะต่อ
ค่ะ
long ก็แถว ย่อแถวๆ สองพันแปดร้อย อันนี้อิงตามราคา spot นะ ราคา จี โอจะสูงกว่า
ค่ะ อืม อืม
อยู่สักหน่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตั้ง stop loss แล้วก็ let profit run นะครับผมว่าถ้าอิงจาก
อืม
asset ทั้งหมดที่คุยกันมาวันนี้ ผมว่าทองนี่ชัดสุด คือต้องมี
ค่ะ
แต่ว่าก็เนื่องจากมันขึ้นมา new high นะ ก็ในอาจจะเป็นลักษณะการ trading ถ้ามีกำไรเป็นรอบก็ เราก็เทรดนะครับ
ค่ะ
นะแต่ว่าคาดหวังได้นะครับกำไรครับ สี่สิบห้าสิบเหรียญผมว่าคาดหวังได้
อืม
นะครับ แล้วก็เป็น asset ที่ผมว่ามันชัดนะครับครับ
ค่ะเทรนด์เขาชัดที่สุดแล้วเนอะในบรรดาที่เราเทรดหรือที่เราดูกันทั้งหมดนะสำหรับตัวทอง นะคะ
อ่าใช่ครับคุณไอซ์ ครับ
โอเคอ่ะทองก็ยังคงเป็นการเอ่อ follow ในฝั่งขา long ก็คือมองเป็นทางฝั่งขาขึ้นอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็พี่บ๊วยมองว่ายังสามารถ long ต่อได้อีก ย่อ long ได้อีกถูกไหมคะ
อ่าใช่ครับครับ
อ๋อโอเคอ่ะกลยุทธ์ทองนะจ๊ะเรียบร้อยฝากอะไรถึงนักลงทุนนิดนึงค่ะพี่บ๊วย
อ่าเมื่อกี้อ่าเมื่อกี้คุณไอซ์ว่าอะไรนะครับ
อ๋อบอกว่าฝากอะไรถึงนักลงทุนนิดนึง
อ๋อครับก็ เอ่อณวันนี้ผมขอฝากไว้นะครับว่า
ค่ะ
trade war เปลี่ยนเกมแต่ไม่เปลี่ยนกฎนะครับการลงทุน ช่วงนี้ต้องมีทองครับ
โอ้โห trade war เปลี่ยนเกมแต่ไม่เปลี่ยนกฎเลิศมากค่ะ ขอบคุณค่ะพี่บ๊วย
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะหืม จดไม่ทันเลย เออ เออ trade war เปลี่ยนเกมนะคะ แต่ไม่เปลี่ยนกฎนะจ๊ะ แล้วก็เทรดลงทุนช่วงนี้นะคะ ต้องมีทองนะคะสำหรับภาพรวมนะคะของพี่บวยนั่นเองนะคะ โอเค อ่ะนี่ก็จะเป็นมุมมอง